แล้วมาเจอร้านเดียวที่ตัดผ้าไหมสำเร็จพร้อมใส่ทั้งเสื้อแล้วก็ผ้าถุง แต่คุณผู้ชมต้องมาใส่เองถึงจะโอเคนะคะ อย่างเช่นเนี่ยค่ะจะเป็นไซส์ที่จำกัดเนาะไซส์สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ อย่างตัวนี้สี่สิบนะคะสี่สิบ สี่สิบ เดี๋ยวแม่ค้านี่นะคะสี่สิบแบบนี้สี่สิบ สี่สิบก็คืออกจริงใช่ไหมคะอกจริงหรือเปล่าคะอกจริงของเขาเลยไหมคะที่เขาวัดเป็นสี่สิบแบบนี้คืออกจริงเลยไหมคะหรือต้องเผื่อไหมคะ
อ่าคือ
คือ
ต้องคนอกสามแปดใส่อกสี่สิบ
ต้อง อ๋อต้องคนอกสามแปดใส่อกสี่สิบนะคะเป็นคลุมนะผืนนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัดเสร็จแล้วตัวนี้ตัวนี้จะเป็นผ้าขาวม้าสองผืนนำมาตัดรวมกันนะคะสวยไหมก็ผืนตัวนี้ก็จะเป็นผ้าขาวม้าผ้าขาวม้าแล้วนำเจยมาตัดเป็นผ้าคลุมก็คือคุณผู้ชมต้องอกเท่าไหร่นะอกสี่สิบใส่สี่สิบสองนะคะถ้าสนใจทักมาไกด์แพทเอ่อมีเบอร์ร้านเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กันนะคะอยู่ในเมืองนะคะสี่สิบสองต้องอกสี่สิบถึงจะใส่ได้นะคะเป็นคลุมนะคะแล้วก็ตัวนี้สีเขียวค่ะก็ต้องอกสี่สิบจะใส่สี่สิบสองได้นะคะสีเขียวนะคะ
กล้วยจากถุงละสิบบาทสองถุง
ตัวนี้ก็อกสี่สิบสองค่ะอกสี่สิบสองก็คือต้องอกจริงสี่สิบนะคะถึงจะใส่ได้เนี่ยนะคะราคาน่าจะไม่เกิน สองพัน นะคะคุณผู้ชมทักทายได้ถ้าสนใจก็จะแคปหน้าจอแล้วก็จะถามแม่ค้าทั้งหมดให้เพราะว่าตอนนี้แม่ค้าขายของอยู่เราก็แอบแอบมาถ่ายทำด้านนี้อยู่พอดีนะคะแล้วก็ใกล้จะเก็บแล้วนะคะราคาน่าจะไม่เกิน สองพัน ไม่เกิน สองพันสองร้อย ประมาณนี้เดาเอานะคะเพราะว่าตัดสำเร็จแล้วเป็นผ้าคลุมนะคะนี่นะคะนี่ค่ะร้านนี้ค่ะเห็นไหมคะสวยนะคะร้านคุณพิมพ์ทองนะคะอ่าอย่างตัวนี้ค่ะนี่คือค่ะเป็นผ้าคลุมไอ้เสื้อคลุมนะคะอกสี่สิบสองก็คุณผู้ชมต้องอกจริงสี่สิบนะคะค่ะสนใจก็แคปหน้าจอถามไถ่ทักทายได้นะคะร้านคุณพิมพ์ทองอยู่ในเมืองค่ะไกด์แพทก็จะถามถ่ายได้นะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ไกด์แพทจะให้ดูไม่เยอะนะคะชมในคลิปต่อไปเป็นคลิปที่สามค่ะคลิปนี้ลาไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์เบิ่งไปก็กดถูกใจมวนหลายก็เว้าแล้วก็กดถูกใจคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะคลิปที่สองนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะอย่าลืมกดซับสไครบ์ท่านที่ยังไม่กดติดตามคลิปนี้ลาไปแล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ